ไม่เผื่อกดย้อนแล้วมันย้อนยากไงถ้าหลายวันอ่ะก็ถ่ายวิดีโอถ่ายทับไปอีกทีแจ้ง่อนแจ้งก็ได้คืนนะถ้าไม่แจ้ง ใครใครเอาไปก็โดนอันนี้พี่ดำขึ้นมาเอาได้สิกระโดดเลยมาบ้างมันอยู่ที่ว่ามันไม่เป็นเรื่องเรื่องที่สภาพโทรสั์ถ้าสภาพโทรสั์เราองเอี่ยงเงี้ย มันหยิบสักพักยังไม่ไปเลยเนี่ยถือไว้ในมือก่อนอนี่นี่<ๆ>นนยังยนืนอยู่เลยเนี่ยมันหยิบแล้วหยิบเครื่องไปแล้วมันหยิบซองมาเก็บที่ไงแต่โยนใส่ตะกร้มมามันมีมากมันกินอยู่ข้างในด้วยมันหลังค่มันหยิบไปแล้วตอนเขาอยู่งนานไม่มันหยิบก่อนที่เขาจะเข้ามาอีกเสื้อลายดำเหรอ